นี่นะครับทุกคน
เล่นอะไรอยู่คะบอกแม่ก่อน
เล่นน้ำอยู่เล่นแบบนี้อยู่ค่ะ
ไหนเป็นยังไง เอาเจลยังไม่ได้ใช้งานเลยเอาไปแช่น้ำให้มันพองเป็นหนอน
ใช่
ไหนมันอ้วนไหม
อ้วน
ไหนแม่ดูซิ วิกะทิ
แช่น้ำไว้
ไป เรียนแบบจากที่ไหนมาเนี่ยดู TikTok หรือเปล่า
จ้ะ อยากดูเอาไปอยากจับไหม อยากจับไหม เฮ้ยมันเหนียวเหนียวอ่ะ
น้องกวินจับไหมลูกเอาไหม
จับ
ไหน
ก็ลงมาตรงนี้สิ
ไม่เอาอยู่ข้างบนนี่แหละเขาจะดูไก่กุ๊กกุ๊กปาปิยังก๊อกก๊อก
นี่เอาไปเอาไป
ไม่เอาลูกเดี๋ยวหก ลูกกะทิไหนโชว์ให้แม่ดูหน่อย
อันนี้นี่เอาจับมือพี่ อ้วนมาก อ้วนมากเลย
กวินไหนดูหน้าหน่อย กลัวไหม
ก็
กลัวอะไรเฮ้ยนี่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 อันนี้อะไรเอ่ยกวินครับนี่ กวิน